จารย์จารย์เบนแอนเดอร์สัน มีมีมีอิทธิพล ขนาดไหนกับพี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออมีมีพอสมควร ในในเรื่องคือคือจารย์เบนเนี่ยแกจะ พูดถึงเรื่องเรื่องลัทธิชาตินิยมเยอะแล้วก็เรื่องของความคือในหนังสือที่ที่มีอิทธิพลที่สุดของแกคือชื่อ Imagine Community มันก็คือหมายถึง ในในภาษาไทยก็แปลว่าชุมชนจินตกรรมมั้งใช่ไหมคำว่าจินตกรรมก็ คือมัน หมายถึงว่าสิ่งที่ สิ่งที่ที่ที่เราเรียกกันว่าว่าชุมชนที่ชาติเนี่ยมันมันเป็นจินตนาการของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งคือบางทีมันมันเป็นลักษณะนามธรรมแล้วก็เป็นสิ่งที่ ที่สร้างขึ้นมา โดยที่รวมกัน ของ ของการ โฆษณาชวนเชื่อด้วยของอะไรหลายๆอย่าง ฮะซึ่งซึ่งมันมันมีอิทธิพลมากสำหรับความคิด ในในเรื่องลุงบุญมีด้วยตอนแรกนะครับแต่ว่าตอนหลังมันคลี่คลายมากในออกมาในลักษณะที่พี่ใส่เรื่องส่วนตัวเข้าไปจนจน ไอ้ตรงนี้มันแฝงอยู่จางมากๆจางมากๆมันจะมันจะโผล่มาตอนท้ายๆนิดนึงอะไรเงี้ย มีความรู้สึกว่าเออมันเท่าเทียมกันในแง่ที่ว่าถ้าเเราได้รับความสนใจจากต่างชาติระดับหนึ่งมันก็เป็นหน้าตาของประเทศอะไรเงี้ย
Let's bring the movie to your life. Let's bring the movie to your life. Let's bring
พี่ได้ สนใจเรื่องประ ประวัติศาสตร์หรือพื้นที่ทางสังคมจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือจะจะส่วนใหญ่จะไม่เท่าเรื่องนี้คือคือแม้แต่ว่าถ้าเราดูลุงบุญมีเองเนี่ยก็จะไม่เห็นนะคือถ้าถ้าไม่ได้รู้จัก โครงการ ดึกดำบรรพ์มาก่อนเนี่ยฮะก็จะไม่สามารถลิงก์กันได้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับตัวพี่เองอ่ะเออใช่เรื่องเรื่องนี้ใช่คือมันจะมีมีความทรงจำของพื้นที่ ที่เกี่ยวข้องกับทางทาง ทางด้านสังคมด้านการเมืองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ย มันจะค่อนข้างจะ กว้างคือพื้นที่จะแทบจะไม่บอกเลยว่าเป็นที่ไหนจะค่อนข้างจะคลุมเครือว่าเออเป็นชายขอบเป็นชายแดน มันจะเป็นสัญลักษณ์มากกว่าเรื่องนี้ฮะคือเรื่องนี้จะเป็นอีสานเลยอะไรเงี้ยส่วนตัวนะพี่ว่าประวัติศาสตร์มันมันก็คือ official ก็คือ official history ก็คือประวัติศาสตร์ทางการกับประวัติศาสตร์ ในพื้นที่ ก็คือเอ่อบางทีเราบันทึกไว้เนี่ยมันก็เป็นประวัติศาสตร์ เป็นเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งแต่ว่าที่ที่เต้ว่าความทรงจำเงี้ยก็คือมันเป็นไปได้ว่ามันคือ ประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่เป็นทางการแต่ว่าไม่ได้บางทีไม่ได้ถูกบันทึกไว้มันก็เลยกลายเป็นความทรงจำแล้วก็ไอ้ที่เป็นชายขอบที่เป็นความทรงจำเนี่ย มันก็จะหายไป ง่ายๆเลยถ้าไม่ถ้าไม่จะถ้าไม่ถูกบันทึกไว้อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถึงถูกบันทึกไว้มันก็ไม่อาจจะไม่เป็น official ก็ได้อาจจะไม่เป็นทางการก็ได้มันจะมันก็ยังอยู่เป็นชายขอบของมันอยู่นั่นอะไรเงี้ย
ซึ่งเหมือนว่าพอคุยถึงเรื่องนี้มันก็ล้อไปกับเรื่องความ ความเป็นหนังที่มันกำลังที่จะเปลี่ยนแล้วมันกำลังที่จะจะตายกำลังจะอยู่อะไร
ใช่เพราะว่าอืมตอนถ่ายหนังเรื่องนี้ก็ก็งงๆเหมือนกันว่าว่า ว่าจะใช้ format ไหนดีจะเป็นดิจิตอลหรือว่า จะเป็นฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเราคิดว่าเรื่องนี้เราพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของของหลายๆอย่างแล้วก็การ การ การหายไปหรือว่าการกำลังเปลี่ยน transformation ของสื่อด้วยอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยตั้งใจว่าเออใช้ฟิล์มดีกว่าอืม
แต่ไหนแต่ไรมาพี่ก็พยายามที่จะเล่าเรื่องของคนตัวเล็กๆหรือคนที่มัน
อืม อืม
มันไม่มีพื้นที่แล้วก็ แล้วพี่ก็สู้ด้วยความทรงจำ
อืมอืม
ซึ่งความทรงจำไม่ใช่ความทรงจำของของเขาอย่างเดียวคือมันแชร์กับความทรงจำของพี่เองด้วย
ใช่ใช่คือมันส่วนตัวมากๆนะฮะคือ แต่แต่แต่เอ่อจริงๆแล้วคือคือมันมันค่อนข้างเฉพาะทางอะแล้วก็พี่ก็อยากเห็นจริงๆในแง่ที่หนังเชิงประวัติศาสตร์ในในหลายในหลายมุมเนาะที่ที่บ้านเรายังขาดอยู่อะ อย่างสมมุติเอ่อหนังอย่างที่ท่านมุ้ยทำนะฮะอย่างนเรศวรหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากเห็นนเรศวรอีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกันในแง่ที่ที่ดิบกว่านั้นหรือว่าเอ่อถ้าพูดจริงๆก็คือเหมือนกับว่า กึ่งสารคดีในการตีความจาก เอกสารอื่นซึ่งซึ่งซึ่ง พี่เชื่อว่ามันต้องมีเอกสารอื่นที่ที่ขัดแย้งกันน่ะ ในแง่หรือว่าในแง่ความเป็นจริงว่าเฮ้ยในด้านเรื่องเรื่องความรักเขาเป็นยังไงเรื่องเรื่องทางเพศ sex life เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือหมายความว่า เอ่อมันมันทำให้เกิดเอ่อเป็นการทำลายภาพภาพพจน์เป็นการทำลายเอ่อเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าเปลือกอย่างหนึ่งของประวัติศาสตร์แล้วมันเป็นการสร้างจินตนาการว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพยนตร์มันเป็นแค่แค่ ภาพลวงเท่านั้นอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเสนอความจริงได้อย่างเงี้ยพอพอมันมีการตีความหลายๆมุมเนี่ย คนก็เริ่มวิเคราะห์แต่ไม่ได้บอกว่ามุมไหนถูกมุมไหนผิดมันไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ว่ามันมันเป็น มันเป็นแค่เหมือนกับว่าการพยายาม ที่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 เท่าที่จะมอง ในในอดีตได้จากคนปัจจุบันอะไรเงี้ยครับ